บทสาธยายเรื่อง อัณฑภารีสูตร เศษกรรมของตุลาการคดโกง ปรากฏเป็นบุรุษผู้อัณฑะเท่าหม้อ ที่มาจาก พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค ลักขณะสังยุต เจริญพร ญาติโยมทั้งหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในหลักธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้ อาตมาภาพจะขอน้อมนำเอา อัณฑภารีสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่สิบ และเป็นพระสูตรสุดท้ายแห่งปฐมนวรรคในลักขณะสังยุต มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง พระสูตรนี้คือบทสรุปอันน่าสยดสยองและลึกซึ้งที่สุดของธรรมบรรยายชุดนี้ เป็นการขยายขอบเขตของอกุศลกรรม จากเรื่องของการเบียดเบียนทางกายและวาจา ไปสู่ การบิดเบือนความยุติธรรม อันเป็นบาปที่กัดกร่อนรากฐานของสังคม และได้แสดงให้เห็นถึงผลของกรรม ที่ปรุงแต่งอัตภาพของผู้กระทำได้อย่างวิจิตรพิสดาร และเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงการกระทำในอดีตได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด เรามาทำความเข้าใจพระสูตรนี้กันก่อน ชื่อพระสูตรนี้คือ อัณฑภารีสูตร คำว่าอัณฑะ หมายถึง ลูกอัณฑะ และภารี หมายถึง ผู้แบกภาระ เมื่อรวมกันจึงแปลว่า ผู้แบกภาระคือลูกอัณฑะ นอกจากนี้ยังมีอีกชื่อหนึ่งว่า กุมพันธสูตร ซึ่งแปลว่า ผู้มีอัณฑะเท่าหม้อ ทั้งสองชื่อล้วนชี้ไปที่ภาพอันน่าสมเพชเวทนาของเปรตตนนี้สำหรับคำสำคัญในเนื้อหาก็คือ คามกูโต ซึ่งพระไตรปิฎกแปลว่า ผู้พิพากษาตัดสินอรรถคดีโกง และพระอรรถกถาได้ขยายความว่า วินิชยามัจโจ คืออำมาตย์ผู้มีหน้าที่ตัดสินคดีความ ตุลาการ หัวใจของพระสูตรนี้คือ การแสดงให้เห็นถึงผลกรรมอันวิปริต ที่เกิดจากการใช้อำนาจหน้าที่ในทางที่ผิด บิดเบือนความถูกให้เป็นผิด ความผิดให้เป็นถูก การกระทำบาปในที่ลับ ย่อมให้ผลเป็นความทุกข์ทรมานอย่างเปิดเผย การสร้างภาระอันไม่เป็นธรรมให้แก่ผู้อื่น ย่อมย้อนกลับมาเป็นภาระอันหนักอึ้ง ที่ตนต้องแบกรับเองอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เรื่องราวในพระสูตรนี้ เกิดขึ้นณภูเขาคิชกูฏเขตพระนครราชคฤห์ในสถานการณ์เดียวกันกับเก้าพระสูตรที่แล้ว แต่ภาพเปรตที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะได้เห็นในครั้งนี้ ช่างแปลกประหลาดและน่าเวทนายิ่งนัก ท่านได้กราบทูลเล่าเรื่องราวถวายแด่พระผู้มีพระภาคในภายหลังว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ เมื่อข้าพเจ้ากำลังลงจากภูเขาคิชกูฏได้เห็นบุรุษผู้มีอัณฑะใหญ่เท่าหม้อคนหนึ่งกำลังลอยอยู่ในอากาศ เวลามันเดินไปก็ต้องแบกอัณฑะนั้นไว้บนบ่า เวลาจะนั่งลงก็ต้องนั่งทับอัณฑะของตนเอง ฝูงแร้ง กา และนกตะกลุ่ม ก็ยังโผเข้าจิกถึงอัณฑะของมันอยู่ตลอดเวลา บุรุษนั้นได้แต่ส่งเสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวด ข้าพเจ้าจึงเกิดความสังเวชใจว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอ สัตว์ผู้มีอัตภาพเห็นปานนี้ก็มีอยู่จริง เมื่อได้สดับดังนั้น พระผู้มีพระภาคจึงทรงรับรองด้วยพระองค์เอง และได้ทรงเปิดเผยบุพกรรมของเปรตตนนั้นว่า ดูกระภิกขุทั้งหลาย สัตว์ตนนี้ ในอดีตชาติเคยเป็นผู้พิพากษาโกงอยู่ในกรุงราชคฤห์นี้เอง จากนั้นจึงทรงอธิบายต่อไปในทำนองเดิมว่า เขาได้ชดใช้กรรมในนรกมาเป็นช้านาน และด้วยเศษแห่งวิบากกรรมที่ยังหลงเหลืออยู่ จึงต้องมาเสวยอัตภาพอันน่าสมเพชเช่นนี้ พระอรรถกถาจารย์ได้วิเคราะห์ความเชื่อมโยงระหว่างกรรมและวิบากของเปรตตนนี้ไว้อย่างลึกซึ้งถึงสามประเด็น คือ หนึ่ง บาปในที่ลับ สู่ทุกข์ในที่แจ้ง ท่านอธิบายว่า ตุลาการผู้นี้มักจะรับสินบน ลันจังคะเหตวา ในที่ลับตาคน ระโหปฏิชันเนฐาเน แล้วตัดสินคดีอย่างคดโกงทำให้เจ้าของที่แท้จริง ต้องกลายเป็นผู้ที่ไม่ใช่เจ้าของ สามิเกอสามิเกอากาสิ ด้วยเหตุนี้เอง กรรมจึงบันดาลให้อวัยวะในที่ลับ รหัสสังอังคัง ต้องกลายมาเป็นสิ่งที่ปรากฏอย่างเปิดเผยน่าเกลียดน่ากลัว ปากตังนิบวัตตัง สอง มอบภาระอันหนักอึ้ง สู่การแบกภาระด้วยตนเอง ในการตัดสินคดี เขามักจะสร้างภาระอันหนักหน่วงที่ผู้อื่นจะทนได้ยาก เช่น การปรับไหมอย่างไม่เป็นธรรม ด้วยเหตุนี้เอง กรรมจึงบันดาลให้อวัยวะในที่ลับ รหัสสังอังคัง กลายเป็นภาระอันหนักอึ้งที่ตนเองก็ทนได้ยาก อาศัยยพาโรโหตวานิบวตัง ต้องแบกไปทุกเห็นแห่ง สาม ความคดโกงในหน้าที่ สู่ความวิบัติในการส่งตัว ในตำแหน่งหน้าที่ที่ควรจะต้องดำรงตนอย่างเที่ยงธรรม สเมนะภวิตพัง เขากลับประพฤติตนอย่างคดโกงไม่เที่ยงตรง วิสโมอโหสิ โดยเหตุนี้เอง กรรมจึงบันดาลให้การนั่งของเขาต้องเป็นไปอย่างลำบากไม่เป็นปกติสุข วิสมานิสชวาอโหสีติ เพราะต้องนั่งทับอวัยวะของตนเอง หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้ คือ หนึ่ง ความยุติธรรม เสาหลักของสังคม พระสูตรนี้ชี้ให้เห็นว่า การบิดเบือนความยุติธรรมนั้นเป็นบาปที่ร้ายแรงอย่างยิ่ง เพราะมันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้คนเพียงคนเดียว แต่ทำลายความเชื่อมั่นและระเบียบของสังคมโดยรวม ความวิปริตของร่างกายเปรตตนนี้ คือภาพสะท้อนของความวิปริตในสังคมที่เกิดจากการกระทำของเขาในอดีต สอง กรรม ศิลปินผู้สร้างสรรค์อัตภาพเชิงสัญลักษณ์ พระสูตรนี้คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดที่แสดงให้เห็นว่ากฎแห่งกรรมนั้นมีความละเอียดอ่อนและสร้างสรรค์ผลในเชิงสัญลักษณ์ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ทุกรายละเอียดของความทุกข์ที่เปรตตนนี้ได้รับ ล้วนเชื่อมโยงกับรายละเอียดของบาปที่เขาได้ก่อไว้ เป็นการเปลี่ยนนามธรรม คือความอยุติธรรม ให้กลายเป็นรูปธรรม คือความทุกข์ทางกายที่สาสมกันทุกประการ สาม บาปที่ซ่อนเร้น ย่อมปรากฏผลเสมอ การรับสินบนในที่ลับ คือความคิดอันตื้นเขินของคนพาลที่เชื่อว่าจะไม่มีใครรู้เห็น แต่พระสูตรนี้ตอกย้ำสัจธรรมว่า ไม่มีสิ่งใดรอดพ้นจากจักษุแห่งกรรมไปได้ บาปที่ทำในที่มิดชิดที่สุด จะกลายเป็นผลที่เปิดเผยอย่างน่าอัปยศอดสูที่สุดเสมอ ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร